แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้ธ.ก.ส.พร้อมดูแลเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ YouTube และแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตธ.ก.ส.ออกมาตรการเยียวยาเกษตรกร รับมือการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่โดยพักชำระหนี้ 6 เดือนถึง 1 ปีกันเลยทีเดียวนะคะ ให้กับเกษตรกรกลุ่มบุคคลกองทุนหมู่บ้านหรือชุมชน ผู้ประกอบการหรือนิติบุคคลองค์กร กลุ่มเกษตรกรและสหกรณ์ไม่รวมสหกรณ์ออมทรัพย์ข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ นายสุรชัยรัศมีรองผู้จัดการรักษาการแทนผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธ.ก.ส.เปิดเผยว่าเพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่นะคะ โดยธ.ก.ส.ได้ออกมาตรการเยียวยาเกษตรกร เพิ่มเติมจากการพักชำระหนี้ต้นเงินทั้งระบบ เป็นเวลา 1 ปีที่ดำเนินไปแล้วในช่วงที่ผ่านมา และเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประกอบการ SME สหกรณ์การเกษตร สหกรณ์ร้านค้า สหกรณ์บริการ วิสาหกิจชุมชน กองทุนหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าว และอยู่ในพื้นที่ 28 จังหวัด ที่อยู่ในเขตควบคุมสูงสุดและที่รัฐบาลประกาศเพิ่มเติม โดยธนาคารจะดำเนินการดังนี้นะคะ 1. พักชำระต้นเงินสำหรับเกษตรกร 1 ปี 2. พักชำระต้นเงินผู้ประกอบการ SME สหกรณ์การเกษตร สหกรณ์ร้านค้า สหกรณ์บริการ วิสาหกิจชุมชน กองทุนหมู่บ้าน ระยะเวลา 6 เดือนกรณีเป็นสินเชื่อใหม่ที่มีหนี้ถึงกำหนดชำระในเดือนธันวาคม 2563 ถึงพฤษภาคม 2564 ให้พักชำระต้นเงินสินเชื่อฉุกเฉินโควิด -19 ที่ถึงกำหนดชำระออกไปอีก 6 เดือน รวมถึงพักชำระต้นเงินสินเชื่อผู้ที่เข้าร่วมโครงการแก้หนี้นอกระบบออกไปอีก 1 ปีสำหรับมาตรการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่นะคะในภาพรวมธ.ก.ส.ได้เตรียมวงเงินสนับสนุนรวมเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นในครัวเรือนผ่านโครงการสินเชื่อฉุกเฉิน วงเงิน 20,000 ล้านบาทให้กับเกษตรกรและครอบครัวของเกษตรกรในอัตราดอกเบี้ยคงที่เพียงร้อยละ 0.1 ต่อเดือน วงเงินกู้รายละไม่เกิน 10,000 บาทกำหนดชำระคืนไม่เกิน 2 ปี 6 เดือน นับจากวันกู้ และมีระยะเวลาปลอดการชำระ 6 เดือนไม่ต้องใช้หลักประกัน และสามารถแบ่งชำระได้ตามความสามารถในการชำระคืน โดยขยายเวลาในการขอสินเชื่อดังกล่าวให้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นะคะ และสนับสนุนสินเชื่อใหม่เพื่อนำไปลงทุนและฟื้นฟูการผลิต ผ่านโครงการสินเชื่อฉุกเฉินเสริมสภาพคล่องดอกเบี้ยต่ำ สำหรับผู้ประกอบการและสถาบันเกษตรกรอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 4 ต่อปี วงเงินรวม 10,000 ล้านบาท ทั้งนี้คณะกรรมการธนาคารจะให้การอนุมัติสินเชื่อฉุกเฉินและสินเชื่อฉุกเฉินเสริมสภาพคล่องดอกเบี้ยต่ำก่อนการเปิดให้บริการภายในเดือนมกราคม 64 นะคะ นอกจากนี้ธ.ก.ส.ได้เตรียมสินเชื่อเพื่อฟื้นฟูและปรับโครงสร้างธุรกิจ ประกอบด้วยสินเชื่อระยะสั้นฤดูการผลิตใหม่ Jump Start Credit อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 4 ต่อปี สินเชื่อพอเพียงเพื่อเลี้ยงชีพ อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0 ในช่วง 3 เดือนแรก เดือนถัดไปดอกเบี้ยร้อยละ 4 ต่อปี สินเชื่อ New Gen ฮักบ้านเกิด อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0 ในช่วง 3 เดือนแรก เดือนถัดไปดอกเบี้ยร้อยละ 4 ต่อปี และสินเชื่อ SME Soft Loan ของธนาคารแห่งประเทศไทย ระยะที่ 2 อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 2 ต่อปี สินเชื่อแก้ไขหนี้นอกระบบอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1 ต่อเดือนนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยลดภาระหนี้ผ่านโครงการชำระดีมีคืนสำหรับลูกหนี้ที่มีสถานะหนี้ปกติที่มีหนี้คงเหลือณ 31 ตุลาคม 2563 ยกเว้นสัญญาเงินกู้ตามโครงการที่ได้รับการชดเชยดอกเบี้ยตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ ในกรณีที่เป็นเกษตรกรทันทีที่ชำระหนี้จะได้รับคืนดอกเบี้ยในอัตรา20%ของดอกเบี้ยที่ชำระจริงนะคะ ไม่เกินรายละ 5,000 บาท กรณีเป็นกลุ่มบุคคลเกษตรกรสหกรณ์นิติบุคคลและกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง จะได้รับเงินคืนในอัตรา10%ของดอกเบี้ยที่ชำระจริง แต่ไม่เกินแห่งละ 50,000 บาท วงเงินงบประมาณ 3,000 ล้านบาทระยะเวลาโครงการ ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 63 ถึง 31 มีนาคม 64 หรือจนกว่าจะเต็มวงเงินงบประมาณนะคะ และโครงการลดภาระหนี้สำหรับลูกค้าที่มีสถานะหนี้เป็นหนี้ค้างชำระเกินกว่า 15 เดือน ซึ่งมีหนี้คงเหลือณ 31 ตุลาคม 2563 ยกเว้นสัญญาเงินกู้ตามโครงการที่ได้รับชดเชยดอกเบี้ยตามนโยบายรัฐบาล โดยธ.ก.ส.จะนำดอกเบี้ยที่คืนให้มาลดภาระหนี้ด้วยการตัดชำระต้นเงิน และหลังจากตัดชำระหนี้แล้วมีเงินคงเหลือจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรในวันถัดไป ซึ่งในกรณีลูกค้าเกษตรกรจะได้รับเงินคืนดอกเบี้ยเงินกู้ในอัตรา20%ของดอกเบี้ยที่ชำระจริง และกรณีกลุ่มบุคคล กลุ่มเกษตรกร สหกรณ์นิติบุคคล และกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง จะได้รับคืนดอกเบี้ยเงินกู้ในอัตรา10%ของดอกเบี้ยที่ชำระจริง ไม่จำกัดวงเงินที่จะคืนนะคะ ระยะเวลาโครงการตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 63 ถึง 31 มีนาคม 64 รวมทั้งยังจัดทำมาตรการเพื่อผ่อนคลายภาระหนี้ โดยการบริหารจัดการหนี้และขยายเวลาการชำระหนี้ให้สอดคล้องกับที่มาของรายได้ ซึ่งในส่วนของเกษตรกร สถาบันเกษตรกรและผู้ประกอบการ นายสุรชัยกล่าวอีกว่าเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 และเป็นการดำเนินการตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมของกระทรวงสาธารณสุข ธ.ก.ส.ได้จัดเตรียมช่องทางสำหรับผู้ที่ประสงค์จะใช้บริการกับธ.ก.ส.โดยสามารถแสดงความจำนงขอเข้าร่วมพักโครงการชำระหนี้ สามารถขอแสดงความจำนงขอเข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้ ในพื้นที่ 28 จังหวัดที่อยู่ในเขตควบคุมสูงสุด และรัฐบาลประกาศเพิ่มเติม ได้ผ่าน Line Official BAAC Family หรือที่เว็บไซต์ www.baac.or.th Call Center 025550555 และธ.ก.ส.พื้นที่ 28 จังหวัดนะคะ สำหรับสินเชื่อฉุกเฉินสามารถส่งคำขอได้ทาง Line Official BAAC Family สินเชื่อฉุกเฉินเสริมสภาพคล่องดอกเบี้ยต่ำ สินเชื่อระยะสั้นฤดูการผลิตใหม่ สินเชื่อแก้ไขหนี้นอกระบบและสินเชื่อ SME สามารถติดต่อขอสินเชื่อได้ที่ธ.ก.ส.ทุกสาขาทั่วประเทศ และกรณีสินเชื่อพอเพียงเพื่อเลี้ยงชีพและสินเชื่อ New Gen ฮักบ้านเกิด สามารถติดต่อได้ที่ทาง Line Official BAAC Family และธ.ก.ส.ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ เริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและหลังจากรับเรื่องแล้ว ธ.ก.ส.จะนัดหมายเพื่อทำสัญญาณ ธ.ก.ส.สาขาในพื้นที่ภูมิลำเนาของลูกค้านะคะ ทั้งนี้ธ.ก.ส.ไม่มีนโยบายการอนุมัติสินเชื่อผ่านช่องทางออนไลน์ นอกจากเป็นเพียงการแสดงความประสงค์ขอใช้บริการดังกล่าว ดังนั้น ขอให้โปรดระมัดระวังการให้ข้อมูลส่วนบุคคลที่นอกเหนือจากช่องทางที่ธ.ก.ส.กำหนดนะคะ